ในยุคที่ปัญหาสิ่งแวดล้อมกลายเป็นเรื่องเร่งด่วน การลดและคัดแยกขยะอย่างมีระบบไม่ใช่เพียงหน้าที่ของประชาชนทั่วไปเท่านั้น แต่ยังเป็นความรับผิดชอบสำคัญของข้าราชการในฐานะผู้ปฏิบัติราชการเพื่อประชาชน การมีวินัยในการจัดการขยะ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการบริหารจัดการทรัพยากรที่มีประสิทธิภาพ และเป็นการสะท้อนถึงคุณธรรม และจริยธรรมด้านวินัยในการทำงานอย่างมีความรับผิดชอบ สำนักงานทรัพยากรน้ำที่ 5 ส่งเสริมเจ้าหน้าที่ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเช่น ใช้ภาชนะที่นำกลับมาใช้ซ้ำได้ ลดการใช้พลาสติกครั้งเดียวทิ้ง และการคัดแยกขยะเช่น แยกขยะรีไซเคิล ขยะเปียก ขยะอันตราย และขยะทั่วไป การจัดตั้งจุดคัดแยกภายในสำนักงาน พร้อมทั้งให้ความรู้และรณรงค์ในองค์กรอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการช่วยปลูกฝังวินัยอย่างง่ายให้เกิดขึ้นทั้งในระดับบุคคลและองค์กรสืบไป